กินกันยังทุกคน วันนี้มาเอาใจสายหวาน เด็กอ้วนอย่างเราก็ต้องกินของหวาน ตอนนี้เราอยู่แถวรามสองนะ และเราก็เห็นว่าร้านนี้มาเปิดใหม่ ก็เลยลองเข้ามาดู โอ้โห มีทั้งชานมไข่มุก ไอศกรีม แล้วเราไม่รอช้า อยากกินไอศกรีมมากๆเลยวันนี้ ก็จัดไอศกรีมมาหนึ่งโคน รอแบบใจจดใจจ่อมากๆ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วไอศกรีมที่รอคอย นี่ไง โคนเบ้อเร่อเลย อยากจะบอกว่าเห็นโคนใหญ่ขนาดเนี้ย ราคาแค่ สิบห้า บาทเองนะ ให้ดูใกล้ๆ ความเนียนความละมุนของไอศกรีมนม แล้วเมย์ก็จะกินให้ดูนะ อือรสชาติแบบมันละมุนนมหอมนมทุกอย่างเลย โอ้โห สิบห้า บาทได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ขอกินอีกคำหนึ่ง อื้อหือ ตาโตเลย รสชาติอะ อร่อยคุ้มเกินราคาไปมากๆ ถูกใจเด็กอ้วนอย่างเราเลย แบรนด์นี้เป็นแบรนด์จากจีนนะ มีหลายสาขาแล้ว ลองติดตามที่เพจเขาได้เลย ลองไปกินกันดู